สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ สวัสดี FC สุผู้สุคนนะคะค่ะมื้อนี้ก็คือวันที่11นะคะ11กันยา2566ค่ะค่ะจวดจอหม้อไก่วันที่15นะคะเหลือ3-4มื้อกับแม่นนะคะวันที่15ค่ะ สิไปเฮ็ดต้นผ้าป่าถวายทางวัดป่าบ้านมืดนะคะสร้างเจดีย์นะคะสร้างเจดีย์พร้อมกับแดนนรกนะคะแดนนรกแดนสวรรค์แข้งแขนสั่น <laughs> อย่าแตงโม <laughs> ค่ะมีผู้ร่วมบุญมาคือเก่านะคะอันนี้ก็นางสาวธัญรัตน์นะคะต้นติ ปิยพัฒน์นะคะ เพิ่นให้อวยพรวันเกิดว่าซั่นว่าเนาะค่ะถวายปู่มาพร้อมกับแม่ครู100ยิ้ม100นะคะ ยิ้ม
ขอบคุณครับ
ค่ะสาธุค่ะขอบคุณหลายๆนะคะอันนี้ผ่านมาทางแตงโมนะคะนางอำนวยพรโวหารเดชนะคะและน้องแหม่ม ร่วมสร้างเจดีย์ภูรีนะคะถวายปู่มา 1,000 บาทแม่ครู400แล้วก็นาคน้อย200ค่ะนาคน้อย200ยิ้มแตงโมคนละ2เนาะค่ะ สาธุขอบคุณขอบคุณหลายๆเลยค่ะเด้อคุณอำนวยพรเนาะค่ะ
ขอบพระคุณครับ แตงโม
ค่ะก็มี FC ฝากมาทางเอกนะคะ นางสาววิดาภาวิ
จิ จิ
จิดาภานะคะนางสาวจิดาภาวิชาราชนะคะพร้อมครอบครัว ถวาย 1,500 บาทแม่ครู100วัน100เอก100นาคน้อย100แตงโม100ค่ะ
ครับ
แตงโมนำแตงโม เอก แล้วก็วันนะคะ
ค่ะ
ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อร่วมบุญมานะคะ นางสาวดวงจันทร์พิชัยเชิดนะคะจากสวิ
สวิตเซอร์แลนด์
ตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ว่าสวีเดนนะคะขอทายสองเอียงขอทายรางวัลที่หนึ่ง <laughs> สิเปลี่ยนแหวนให้ปู่ <laughs> แหวนปู่บุ่มดีหลาย <laughs> ค่ะเพิ่นก็ให้ทิปแม่ครูมา200เอก200วัน200นาคน้อย200ยิ้ม200นะคะ ค่ะขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแหวนปู่ก็เบี้ยวอีหลีล่ะค่ะบ่แม่นตั้งเว้า <laughs> นาคน้อย2ยิ้ม2
ขอบคุณครับ
ค่ะ เอกกับวันเนาะค่ะคนละ2
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเพราะว่าใส่วงมันก็บ่น่าสิเบี้ยวนะคะเบี้ยวมื้อเช้านี้มาเบิ่งอีกวงนี้เด้บัดนี้ว่า <laughs> ขนาดใส่กล่องไว้แม่ครูก็บ่ค่อยใส่ เป็นตาเงินเป็นตาหน้าแปลกอยู่ดอกจักเราไปทำงานอิหยังปู่ก็ได้จั่งไปหนักกะดอก อันนี้ผ่านมาทางช่องแตงโมคือกันนะคะ ค่ะเพิ่นนางศิริรัตน์นาคนายมกับลูกหลานนะคะ หลายผู้หลายคนนำกันนะคะ เพิ่นก็ ร่วมถวาย แล้วก็เทิงพวงมาลัย19พวงนะคะ ให้แม่ครู100นางน้อย100แตงโม300นะคะอ่านน้อย นางน้อย อันนี้ให้แตงโมอีก300แตงโมไป ค่ะ อันนี้มีบ่
บ่จ้ะ อันนี้ไม่มีติ๊บ
อันนี้บ่มีติ๊บแม่นบ่
จ้ะ ของสาลิสา
ค่ะเดี๋ยวจะ ทางของน้องไอเด้อ
จ้ะ
ค่ะเพิ่นร่วมบุญมาบ่ขาดสายนะคะผู้ละเล็กละน้อยไปเฮาก็ได้สร้างไปเรื่อยๆนะคะ คือการสะสมสร้างบุญเนาะค่ะเนาะ ค่ะ หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมาบ่ขาดสายก็เทื่อละเล็กละน้อยแต่ก็เป็นเงินก้อนเงินกำที่แม่ครูพาเฮ็ดนะคะ ทางวัดป่าศาสนุบลวรารามเพิ่นก็ เริ่มเนาะค่ะ เริ่มสร้างไปวางโครงไว้เนาะค่ะที่แรก แล้วก็เฮ็ดหอฉันค่ะ มันก็หลังใหญ่เนาะ ก็ซั่วสิแล้วเทิงออกเหล็กออกหยังเทิงฝนตกเทิงสูบน้ำ
<laughs> ส่วนเรา
<laughs> โอ้ยเฮ็ดทุลักทุเลลำบากนะคะ
เขาสู้เหรอ
เพราะว่าเทิงสูบน้ำเทิงได้ซื้อเครื่องสูบน้ำให้ว่าเทิงมื้อหนึ่งฝนก็ตกมาใส่คันบ่เฮ็ดก็อยากแล้วจั่งซี้น่ะค่ะเพิ่นเฮ็ดคือจั่งเกาะกลางน้ำจั่งซี้นะ
ค่ะ
แต่มันก็เลยยากจักหน่อยแล้วก็ เวลาสิไปออกเหล็กเสียมเหล็กอิหยังฝนพัดตกบาด <laughs> ก็เลยมีแต่แนว บ่ทันแล้วนะคะ มันก็เลยเร่งบ่ได้ค่ะ มันก็อยู่กับดินฟ้าอากาศนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะไปเรื่อยๆบ่เป็นหยังบ่ได้ใจร้อนเนาะค่ะ บุญจักหน่อยก็บุญกฐินอีกนะคะ บุญกฐินก็ เหลือเดือนเดียวเท่านั้นตั่วเนาะ ค่ะเพิ่นก็ได้มื้อได้วันไว้แล้วล่ะเดี๋ยวจั่งคุยกันเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใดค่ะหลายผู้หลายคนแม่ครูก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสาธุขอให้บุญบารมีปู่ชีปะขาวพร้อมปู่ตาปู่ภูมิปู่บุญคุ้มรักสงรักษา ครอบครัวเนาะค่ะที่ FC เพิ่นร่วมบุญมาขอให้เพิ่นเจริญเจริญขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาสู่ผู้สู่คนร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนเด้อค่ะสาธุ
ครับ
ให้ได้บุญได้อานิสงส์หลายๆนะคะให้ได้เบิกบุญได้ใส่วันที่16วันที่15ก็สิ พบพ้อกับไอ้นิสาที่ทองจันทร์พร้อมกับลุงโลดเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาถ่าย MV พร้อมกับ มาบันทึกเสียงนำเนาะค่ะแม่ครูก็แต่งให้หมอลำลุงโลดเพชรธงชัยร้องคู่กับแม่ครูก็มี ฮักแม่ฮ้างกับฮักคือเก่าเนาะค่ะมีสองก่อนมีแต่ยาวๆโจ๊ะๆเนาะค่ะรอติดตามบ่นานเกินรอเนาะค่ะค่ะรอฟังแล้วก็มีมิวสิกเพลง หากคนมีเจ้าของเสียงพิณคิดฮอดน้องเด้อค่ะเป็นบทเพลงของสาธิตทองจันทร์กับแม่ครูร้องคู่กันนะคะเป็นบทเพลงที่แม่ครูลิขสิทธิ์แต่งเองนำเนาะค่ะ ค่ะลองติดตามช่องแม่ครูหอมหวนเทพรุ่งเรืองนะคะเด้อ ค่ะบัดนี้ก็นิมนต์ปู่ ลูกพวงมาลัย19ขึ้นหลายค่ะ แม่นอยู่แต่ยา19ติ
แม่น
วันที่15บอก
พวงละ 10
บอกแต่พออาทิตย์
ว่าเนาะ มันคือว่าห่วงหาป่าอีกระบาด แต่นี่เขาก็ว่า พอเพิกหนีก็ยังผมตกหลายงานบ่ได้คือว่าคั่น ช่างเคยกับเปลือกหมอบนอดคุณได้มือว่านนี่คือบ่เปลือกจะยืดตัวขาดเนาะ
ครับปู่
ช่างก็เฮ็ดยากว่าคั่น เฮ็ดเด่นนรกหรอกพ่อเรื่องให้รู้ว่าคั่นแต่ว่ามันค่าฝนตกว่าคั่น เฮ็ดนั่นน่ะมันเฮ็ดหลายหลายมันเฮ็ดคลิปเก่าขุมนั่นน่ะนรกคลิปเก่ามันยากข้างๆล่ะ มันขยายออกมาเริ่ม
ครับปู่
คนข้างกำร้าย นรกก็ได้ขยับขยายออกจากนอนมันคับมันแคบมันเหงื่อกันตายมันเริ่ม
ครับ
มันเฮ็ดหยังมันทุรักทุเร เสียวหอกแข้งดากแข้งกลมคนมันก็ง่ายคือไปแข้งผู้อื่นไปถือผู้ทั้งหลังค่ะเด้อ ก็เลยยับออก ให้มันเหลือคลิปเก่าว่าข้าง แดดนรกกับคลิปเก่าคือเก่านั่นแหละว่าเปลี่ยนแปลงดอกเริ่ม
ครับปู่
มันเปิดข้างๆแต่ว่าลูกหลานก็ได้คือเดินข้างทำเล็กเล็กขึ้นรู้ดอก แดนนรกถามว่า19คุ้มถูกต้องหรือยังยัง เริ่ม
ครับปู่
ฟังค่ะ
ครับ
ว่าหายว่า19ทำเล็กเนาะ
ครับ
ว่าคือเป็นยังคือว่างั่งงั่งหยัง
ยังหยังปู่
นี่แหละขอทุกขายคำว่าทำเล็กแล้วมันงั่งหยังนั่นแหละ แดนนรกขณะนี้ ช่างเคยทำ19คุ้มตามอือพ่อบอกแต่ ไม่แต่อะไรวะอยู่
ครับปู่
เนี่ยมันงานมันแต่นี่นะ แต่จะคุยกับปู่ตาว่าสั่งว่าเฮ็ดก็คือครับเป็นนางอีพอว่าสั่ง คลิปเก้าคุ้มกับกึ่งลูกดอกลูกกับว่าเถียงแต่ว่าอย่าคิดย่นเขามาย่นย่อเขามาสักหน่อยมันคือได้พอว่าสั่ง พื้นที่มันถือคับแคบกับกึ่งแต่ว่าถือย่นออกมาข้างหลังหนึ่งเหมือนออกมาท้ายๆมันหนึ่งเหมือนว่าสั่งยืม
ครับปู่
ย่นให้มันเหลือแค่16คือได้บ่พอว่าสั่งว่า16ว่ากึ่ง แต่ว่ามันกะเบิ่งแล้วมันกะทอ19นั่นแหละว่าสั่งแต่ว่าก็คือร่วมเขา16อีพอคืออนุญาตบ่งอว่าสั่ง ข้างเคยว่ามือว่านนี่เนาะ เพราะว่าคือหกมันคือยากคือยืม
ครับปู่
คือหกเอาหรือบ่ยืมบ่เอาล่ะ บ่แม่นบ่แม่นคือหกบ่แม่น
บ่แม่นแม่นบ่ปู่
เอาคือเกิดครับเป็นหยังล่ะ
เอา17แม่นบ่ปู่
แต่ว่าคือเกิดแม่นนะ ข้างคือเอาคือเกิดครับเป็นหยังข้างคือ ว่าคือพอบอกข้างคือ ตกลงบ่คือเอาแล้วก็คือพอบ่ค่ะ ข้าจะแข่งพ่อก็คืออนุมัติเด้อ อนุมัติให้คือเกิดนั่นแหละเด้อถือเด้อ
สาธุสาธุปู่
ให้มันเดี๋ยวมาทัวกันเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
ขั้นบ่เบากับบ่เรื่อง ขั้นบ่ยุ่นให้เขากับบ่เรื่องยุ่นคลิปเก่าให้มันเหลือคลิปเกิดเข้าใจงั้งเอาคือครับบางทีให้มันเหลือมันทัวครับบ่าเด้อ ขั้นกันแข่งมันคือขวงกับนั่งงานไว้เรื่อง
ครับปู่
คลิปเกิดได้หรือเปล่า มาอยากคุยกันเรียบร้อยเด้อบัดนี้เด้อแล้วมาขอมาใช้หรือบ่าหรือข้างคือมืองานคือเฮ็ดก็เฮ็ดไป ว่าคลิปเกิดก็คือคลิปเกิดนั่นแหละได้รำไร รำไรได้อีกบ่พอมาคือกูร่างมือกูบ่นปัจจุบันอีกละแล้วมาคอกันยังวะ ทำตามที่พ่อบอกก็พอเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เอาอย่างนี้ วันคือ15เนาะคือได้ไปห่วมบุญกันไปรำถวายสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์รำบวงสรวงองค์ปู่พญานาคพร้อมกับ ท้าวเวสสุวรรณท้าวปู่เวนหลายองค์ลูกดอกลูกหันกระจายเพิ่นลูกหันละลูกร้านไปเพิ่นเห็นเหมือนนี่ละ โดยเฉพาะยืมวัดจะไปหุ่นจักเหมือนวัด แต่ตื่นมาหรือยื้อขั้นจะยื้อเสียงยืมมันนะ ถูกบักยืมมาแล้วคือมาแล้วมาแล้วเขามาจัดงานหิมะหิมะผัดว่ายื้อ
ครับปู่
ผัดไปอำนวยอวยพรให้ลูกให้หลานเรื่อย
ครับ
ๆงวดคือมานี่แหละเพิ่นว่าโอ้ยคือมาขาเบิ้งลูกบอกว่าการขาเบิ้ง องค์แม่คู่เพอคือผ้าลูกผ้าหลานมารวมขางบุญโอ้จะมาขะอ่อนหลาย เขามาชื่นชมยิ่งดีเรื่อย
ครับปู่
อวยพรให้มาคู่บาทนี่ว่าเบิกทรัพย์ถึงเงินทองได้หลายลูกดอกงวดคือมาหนึ่งว่าข้าง
สาธุสาธุปู่
เอาให้ได้ขึ้นเด็กสั่งให้เรายืมเนาะเอารับขันก่อน
ครับปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มแล้วรวยเนาะลูกเนาะ
ครับ
หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามคือร่วมบุญมาขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะจะลืมจะเริ่ม อันนี้เอฟซีก็ผ่านมาทางแตงโมเหมือนกันนางสุมาลีนางเช้าสุชนี นั่งตันนั่งปือนุนั่งเช้าปือตึนั่งแล้วก็นั่ง บังลมมือหับบังลมบอก
ครับปู่
นั่งถ่ายบือกุศลเฉพาะอยู่ถ่ายมูเนาะคือว่านั่งถ่ายว่าทางเรื่อง
ครับปู่
นางคำตัง เรียกกันนอโสชยานันนาง สาริชาเพลงสาตาพร้อมกับนาง ธิ รากรปืยนุชอังคณา ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะ อันนี้ โนโสธัญรัตน์ต้นติปิยะพัฒน์ขอให้ปู่ตาอวยพรวันเกิดให้ด้วยจ้า อายุจะปี37 ขวบบ่อน เกิดวันที่12แต่ว่าอวยพรวันที่11ขอให้นอโสธัญรัตน์ นามสกุลต้นติปิยะพัฒน์ ขอให้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องท่องและมากิจการงานจะเลื่อนก้าวหน้าคืออียังบ่คมพ่อได้ก็ให้ได้ คืออียังบ่คมพ่อรวยก็ให้รวยของขวัญวันเกิดพ่อจะให้ไปเลยนะ ชัก90ชัก90ได้90นั่นแหละของขวัญวันเกิดอ้าวโชคมานี่แหละอันอยากได้ร้ายว่าช่าง ของขวัญวันเกิดเขาเรื่อง
ครับปู่
ข้างหนึ่งก็ได้ก็คือเกิด
<laughs>
นางอำนวยพรโบหารเด็กและน้องแหม่มร่วมสร้างเจดีย์ 1,000 บาทพร้อมกับให้จื้อให้จับคืองาน อันนี้ปู่ตาจ๋า ขอแก้บนด้วยนางศิริรัตน์นาคนางงกับร้านเช้าเด็กหญิงกัญญาพรเพชรไทยปู่อวยพรวันเกิดย้อนหลังให้หน่อยย้อนหลังวันที่เปิดใช่ไหม ขณะนี้หนูอายุ7 ขวบค่ะขอร่วมบุญพร้อมกับพวกมาได้คลิปเก่าพวงเนาะลูกเนาะ ขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญโอ้ยเอาไปปากให้พอน้ำเด้อ เอาไปคืนให้น้ำเนื้อ หรือมากระจาย จะถึงจะปาจะระจะได้ละน้ำตกก็เงียบก็เหงา เก็บเก้ากับเบิ้งแน่เห็นว่ากระจายแล้วเบิ้งก็มองมือแล้ว เนาะ
ครับปู่
แล้วก็ให้เมื่อคู่ให้จื้อให้แก้โพมเอาถูกครั้งวันเกิดขึ้นมือขึ้นมือ เล็กปืนเนาะมันก็จะขึ้นมือขึ้นมือจะคือเริ่ม
ครับปู่
เล็กหน่อยนะกระจุ้มกระจื้อมารัก เป็นดื้อของพ่อแม่อ้าวปู่จะให้เค้กเลยวันนี้ไปแจกเค้กเลยย้อนหลังเนาะย้อนหลังเกิดว่าที่เปิด ไปจัดเค้กเลยวันนี้ปู่ให้เลยให้19 19แล้วก็19นะไปซื้อเค้ก19 บาทแล้วลูกเด้ออาจจะเริ่มให้มือหนึ่งเริ่ม
ครับปู่
เพราะว่าเขาว่าย้อนหลัง อันนี้ของใครเอ่ย
ครับ
อันนี้ของ แม่ยนต์คือเคนาว่าแข่งขอค้าคมข่างบุญกันน้ำคือพอจะหาพันบาทก็เด้อมาคู่เอาขึ้นให้ได้ให้อีพอเบิ่งคือเสียงงามให้แม่น้ำเรือว่าแข่ง คือว่านั่งย่อง คือเคนาร่วมบุญมาตลอดไม่ขาดท้ายขอให้อีนั่งย่อม พร้อมกับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขแล้วลูกเด้อเงินไหลงองทองไหลมาคือจากการงานเฮ็ดบ่ได้ก็นั่งเบิ่งอยู่หันละลูกหลานเขาให้ใช้ลูกดอกเด้อ ลูกหญิงไม่แห้งคันลูกหลานบ่ให้ใช้มาบอกพ่อ มาบอกพ่อพ่อใช้ถามตัวผมเลย คือนั่งโยมคือเคหน้าเอาไปข้างงวดนี่เนาะทำบุญสะสมมาหลายแล้วละเอาเก้าเจ็ดนั่นน่ะเด้อ เอาเดินทางบุญต่อบ่นั่งโยมนั่งโยม อันนี้ของนางไข่มุกถืออภัยพร้อมกับนางจันทการสิริอ้าวจากน้องไอ้เนาะผ่านมาข้างของน้องไอ้ว่าค่ะ อ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขับพระหึ่งแล้วก็รวยนะลูกนะอ้าวเจริญเจริญ อันนี้ ยายก้านเพชรถือไว้กับตาทองมือถือไว้ร่วมข้างเกยีกับองค์ปู่นะจ๊ะมาค่ะเอาอีนางก้านเพชรคนสวยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้สวยทุกวัน ตาทองมือนี้ไป ไหนบ่ได้หรอก เป่าลูกขนาดเด้อเอาถูกไม้ดำรวยสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมาเป๊ะๆเหมือนเดิมบ่เปลี่ยนแปลงน้อง